แจ้งข่าวดีครม.อนุมัติเพิ่มสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่คนละ100 บาทต่ออีก3 เดือนส่วนจะมีวิธีการใช้อย่างไรบ้างดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 22 มีนาคมปี 2566 นะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้ค่ะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองนะคะครม.นะคะก็ได้อนุมัติเพิ่มเติมให้นะคะในส่วนของบัตรคนจนรอบใหม่นะวงเงินเพิ่มเติมนะคะส่วนวิธีการใช้แล้วก็วงเงินอะไรบ้างนั้นก่อนไปรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเราจะมาพูดถึงในส่วนของวงเงินที่จะเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองนะคะนั่นก็คือวงเงินค่าก๊าซหุงต้มนะคะหลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะว่าจะมีวิธีการใช้ยังไงนะคะเพราะว่า ร้านค้าร้านขายแก๊สนี่ก็คือบางร้านเขาก็ไม่เข้าร่วมโครงการนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกโปรหลักที่มีทุกบัตรนะคะที่ได้รับสิทธิ์กันทุกคนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะแต่ว่า วิธีการใช้เนี่ยก็ง่ายนิดเดียวแต่ว่าร้านที่จะใช้เนี่ยมันไกลแสนไกลนะบางร้านเขาก็ไม่รับนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการใช้สิทธิ์กันบ้างนะคะก็คือหาร้านก๊าซหุงต้มที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะซึ่ง สิทธิ์รอบใหม่นี้จะใช้ผ่านบัตรประชาชนเท่านั้นนะแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนให้กับทางร้านค้านะคะเพื่อเอาไปทำการเอาเงินออกจากตรงนั้นนะคะอย่างเช่นแอปถุงเงินนะคะหรือว่าเป็นเครื่องรูด EDC นั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมจำรหัส6หลักไปด้วยนะรหัส6หลักก็คือมันจะได้มาตอนที่เรายืนยันตัวตนนั่นเองนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะให้เราตั้งรหัส6หลักเอาไว้นั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูร้านจำหน่ายแก๊สนะคะที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็อาจจะหายากในพื้นที่นะจนผู้ถือบัตรหลายรายเนี่ยต้องปล่อยสิทธิ์นี้ทิ้งไปเปล่าๆในแต่ละงวดนะคะใครที่ไม่เคยใช้สิทธิ์นี้บ้างหรือใครเคยใช้สิทธิ์นี้บ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะซึ่งที่แน่ๆแหละ ลุงบุ๋มที่บ้านเนี่ยไม่เคยใช้เลยเพราะว่า ร้านค้าที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะเขาไม่รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเขาไม่เข้าร่วมถงฟ้า นั่นเองนะคะก็ไม่เคยได้รับสิทธิ์ นะก็คือปล่อยทิ้งไปนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าครม.เห็นชอบช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มนะคะคนละ100 บาทต่อ3 เดือนต่อคนนะผู้ที่ได้รับสิทธิ์นั้นจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เท่านั้นนะคะซึ่งเพิ่มเติมมาให้นะคะเริ่มใช้ตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายน 66 ค่ะเป็นโครงการยกระดับความช่วยเหลือในส่วนลดของค่าก๊าซหุงต้มนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิกลุ่มใหม่นั่นเองนะ อีก 20 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะ ปกติจะได้คนละ 80 ใช่ไหมในรอบใหม่นี้เขาเพิ่มให้ 20 เป็น 100 นะคะ ก็จะรายละเอียดประมาณนี้นะคะทุกคน เกิดว่าใครนะคะได้ใช้สิทธิ์กันบ้างแล้วในเดือนเมษายนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเรื่องใดกับบุ๋มนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ